จ้า ต้มยำปลาคอ น้ำเดือดแล้วใส่หัวสิข่าหัวสิไคร้ลงไปเลย โอ้โห เอาไข่ไปเลย ตามด้วย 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 ตามด้วยผงรสดี ผงรสดี เกลือจ้า ใส่มะขามเปียกลงไปเลย รอให้น้ำเดือดแล้วเอาปลาลงบัดนี้ ถ้าน้ำเดือดจังเอาปลาลง น้ำเดือดแล้วใส่ปลาลงไปเลย ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเลย อืม โอ้โห ปลาคอตัวบักใหญ่ เอาอะ ฮะ บ่เคยเห็นบ่ ตัวปลาคอ ถ่ายน้ำเดือด ใส่ขนอต้มยำไปเลยจ้า ว้าว โพะน้ำเดือดแล้ว ไข่ปลา ไข่ปลาจ้า ไข่ปลา ใส่ใบมะกรูดลงไปเลย <laughs> เป็นตาแซ่บ กดแล้วจ้า ใส่พ่อใหญ่ซูลงไปเลย พ่อใหญ่ซูใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย แล้วก็คนคุเลคุเลจ้า ต้มยำปลาคอ ต้มยำ ซีมก่อนเด้อ อื้อหือ แซ่บแซ่บ ไข่ปลา อือหือ อร่อย โอ้โคเลโคเล มาเด้อพี่น้องกินต้มยำส้มปลาคอ ปลา อันนี้ไข่ปลา ไข่ปลา เสร็จเรียบร้อย หอมกลิ่นใบมะกรูด ข่าอ่อน สมุนไพรล้วนๆ มาเด้อ มาเด้อ พร้อมเสิร์ฟเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อย